โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วในเกม Minecraft นะครับได้เวลาลงคลิปแรกของช่องนี้สักทีเนาะนะครับผม <laughs> กว่าจะได้เริ่ม โอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาสอนทำฟาร์มเหล็กง่ายๆ แบบเริ่มต้นในเกม Minecraft นะครับผมสำหรับคนที่เล่นแบบ เพิ่งสร้างโลกใหม่อะไรอย่างงี้ก็สามารถสร้างไป ใช้กันได้นะเป็นแบบ ฟาร์มยุคเริ่มต้นนะครับผมซึ่งในโลกของผมก็ใช้อยู่นะครับ แต่ขอร้องว่าอย่าให้สร้างในเอาชีวิตรอดเลยในโลกปกติเลยนะแม่งรำคาญชิบหาย นะครับโอเคนะมันเรามาดูอุปกรณ์กันนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ทั้งหมดที่ต้องใช้มีแค่นี้นะครับบล็อกที่จะใช้สร้างนะครับ 42 บล็อก กระจก 41 บล็อกนะครับกำแพงที่โดนลาวาแล้วไม่ไหม้นะครับกำแพงหินหรืออะไรก็ได้นะครับรั้วหินอะไรก็ได้นะครับ 26 ชิ้น บันได 8 ชิ้นนะครับ trapdoor 9 9 ชิ้นนะครับ ป้ายนะป้ายอะไรก็ได้นะ8ชิ้น hopper 5 อันนะครับ redstone repeater นะครับ repeater นะครับ 4 อัน composter 3 อันนะครับ redstone dust 3 2 อันนะครับ เตียงสีอะไรก็ได้ 3 อันนะครับ ถังน้ำ2ถังนะครับ1ลาวา1 chest 1 piston นะครับ แล้วก็1 redstone กับ name tag นะครับอัน name tag เนี่ยผมอาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างหายากที่สุดสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วนะครับ แต่พยายามกันนิดหนึ่งนะครับ name tag มันจะเป็นนะครับผมโอเค แล้วก็บล็อกใช้ต่อตัวนะครับผม 64 บล็อกนะบล็อกอะไรก็ได้นะครับอันนี้เพราะเราจะต้องทุบอยู่แล้วนะเราไม่ได้ใช้นะครับโอเคนะครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเค เก็บของมานะครับผมทุบนี่ออก แล้วก็อีก 2 อย่างที่เราต้องใช้นะครับผมก็คือเราต้องใช้ villager นะครับผมจำนวน 3 ตัวนะครับผม 1 2 3 แล้วก็ซอมบี้ 1 ตัวนะครับผมซึ่งก็ถ้าใครเล่นเอาชีวิตรอด หรือสร้างในเอาชีวิตรอดปกติก็สามารถไป ดักจับใส่เรือใส่รถอะไรก็ได้นะครับผมมานะครับผมโอเค นะครับเริ่มแรกนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำให้สร้างเป็น บนพื้นที่เรียบนะครับ หรือไม่ก็บนทะเลไปเลยนะครับมันจะได้ไม่เกิดข้างๆนะครับผมหรือว่าห้ามสร้างบริเวณที่มันเป็นภูเขาข้างๆนะเพราะโกเลมมันจะไปเกิดตรงภูเขาแทนบนแพลตฟอร์มนะฮะโอเคนะครับผมเริ่มแรกต่อตัวขึ้นมา 6 บล็อกนะครับผม1 2 3 4 5 6นะครับ แล้วก็ วาง piston นะ piston อยู่ไหนวะอยู่นี่นะครับผม วาง piston หนึ่งอันข้างบนนะครับตึ๊บ อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ มาข้างล่างนะครับ วาง อย่างนี้นะครับผมสามอันนะครับ3 1 2 3บล็อก แล้วก็วาง1อย่างนี้1บล็อกนะครับผมแล้วก็ทุบอันนี้ออกนะครับ1 2บล็อกนะครับผมก็จะได้มาเป็น ลักษณะอย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับผมโอเค แล้วก็เรามี redstone ทั้ง2อันนะครับผมให้ระวังอันนี้1นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง2นะครับ แบบนี้ แล้วก็ใช้ repeater นะครับ redstone เราใช้ไปแล้วนะหมดแล้ว แล้วก็ piston ก็ใช้ไปแล้วนะครับ1อัน Redstone Repeater นะครับ 4 ชิ้นจะใช้ตรงนี้นะครับ 1 แล้วก็ให้ปรับเป็นเลข 3 ให้หมดเลยนะครับให้ปรับเป็น ช้าสุดทั้งหมด 4 ชิ้นเลยนะครับผมมันก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะครับจำไว้ว่า repeater เนี่ยข้างด้านขวาให้ชี้ไปอีกทางหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านซ้ายให้ชี้เข้าหา piston นะครับผมโอเค redstone repeater ใช้แล้วทิ้งเลยนะครับ โอเคแล้วก็เราต่อบล็อกอย่างนี้ 2 อันนะครับ ตรงนี้ 1 ตรงนี้ 1 นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่ง อีก 1 บล็อกตรงนี้อีก 1 นะครับผมก็จะได้รูปร่างหน้าตา ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ ที่เราทำอันนี้ก็คือวงจร redstone ให้มันวนกลับมาให้พลังงาน piston เรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะได้ดัน piston ขึ้น piston ลงได้ตลอดนะครับ วิธีเช็คว่าทำถูกหรือเปล่านะครับ ให้เอา redstone torch เนี่ย แปะตรงนี้นะครับนี่ ถ้าเป็นอย่างนี้คือถูกแล้วนะครับ piston เนี่ยจะต้องดันขึ้นดันลงดันขึ้นดันลงอยู่ตลอดนะครับผมแต่เราจะยังไม่เปิดมันก่อนตอนนี้นะครับ นี่เก็บไว้นะ โอเค นะต่อมาเราสร้างแพลตฟอร์มบน repeater นะครับให้วางบล็อกข้างบน repeater เนี่ย6บล็อกนะครับอย่างนี้เลยนะให้เว้นข้างหน้าไว้1ช่องนะครับแล้วก็ข้างหลัง 1 ช่องนะครับสร้างแค่บน repeater นะครับผมแล้วก็ ใช้เตียงนะครับผม3อันนะครับ3เตียงวางข้างบนอย่างนี้ ครับโอเคใช้เตียงหมดแล้วนะครับ3ชิ้น แล้วก็วาง composter ข้างล่างเตียงนะครับตรงปลายเท้าเตียงเลยนะครับ3ชิ้นนะครับ ออกเสร็จ แล้วก็วาง trapdoor บน composter นะครับผม3ชิ้นอย่างนี้นะครับก็จะได้รูปร่างลักษณะอย่างนี้นะครับผม เตียงแล้วก็ composter แล้วก็ trapdoor ข้างบน trapdoor ตัวนี้ค่อนข้างสำคัญนะห้ามลืมเด็ดขาดนะฮะ โอเคแล้วก็มาตรง เรามายืนบน trapdoor ที่เราเพิ่งวางไปนะครับแล้วก็ เอาบล็อกต่อตัวมานะครับวางนี้1บล็อกนะครับผมแล้วก็วาง trapdoor ให้เล็งไปด้านล่างของบล็อกนี้นะครับผมประมาณตรงนี้นะครับให้เล็งไปตรงนี้นะครับผมไม่ใช่ piston นะ เล็งไปตรงนี้นะครับ1 2 3ประตูนะวางไว้3ประตูอย่างนี้ก็จะได้รูปร่างอย่างนี้นะแล้วก็กดเปิดเลยนะครับอย่างนี้ ก็จะได้รูปร่างมาเป็นเหมือนเก้าอี้อย่างนี้นะครับผม แล้วก็วาง2บล็อกข้างๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ทุบบล็อกตรงนี้ออกนะครับผม ให้สังเกตดูดีๆนะครับบล็อกตรงนี้จะต้องเหลือที่ว่าง1บล็อกนะครับผมเพราะตรงนี้จะเป็นจุดที่ซอมบี้จะเข้ามาอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่า เหลือที่ว่างมากกว่านี้ซอมบี้อาจจะหลุดได้นะครับต้องดูให้ดีนะ โอเคนะครับต่อมา เราทำ กระจกนะครับตรงนี้ครอบๆเอาไว้เลยนะครับผม นี่ แค่ตรงนี้นะ เป็นเหมือนกับว่าเราจะใส่ villager เข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็ทำกระจกไว้รอบๆอย่างนี้เลยนะครับผม นี่แล้วก็ใส่ villager เข้าไปเลยนะครับ3ตัว นะครับในโหมดปกติก็คงต้องลาก villager เข้ามานะครับผม เป็น villager ที่ไม่มีอาชีพนะครับผมนี่อย่างนี้ เมื่อ villager ที่ไม่มีอาชีพนะครับเข้ามาอยู่ในนี้มันก็จะเอาอาชีพจาก composter นะพอมันเอาอาชีพปุ๊บ villager จะไม่ despawn นะครับผม villager อาจจะ despawn ได้ถ้าเกิดว่ามัน มันไม่มีอาชีพแล้วมันไม่มี name tag ติดนะครับผมก็ระวังให้ดีนะครับผมอันนี้เราเลยต้องใส่ composter เข้าไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มัน respawn หนีไปนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วต่อมานะครับให้เราวาง trapdoor นะครับ3อันข้างบน อย่างนี้เลยนะครับผม อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดบล็อกเลย นะครับปิดอย่างนี้ ตึ๊บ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  ตรงนี้ไม่ต้องนะครับ ตรงกระจกด้านหนึ่งไม่ต้องนะครับผมแล้วก็เหลือรูไว้เอาซอมบี้เข้ามาด้วยนะครับ แต่ใน คลิปนี้ผมจะเสกเอาเลยนะครับ <laughs> เพราะอย่าให้ไปลากซอมบี้โชว์เลยนะเอาจริงๆแม่งลำบากลำบากนะครับโอเค ลืม พิทู นี่ครับ เมื่อเราได้ซอมบี้แล้วนะครับเราลากซอมบี้เข้าในรูแล้วอย่าลืมใส่ name tag ให้มันด้วยนะเพื่อไม่ให้มัน respawn หายไปนะครับ ตัวนี้ชื่อ กด sub ให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็ปิดรูตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะได้รูปร่างลักษณะอย่างนี้มานะครับ อย่างนี้เลย เอ้าไอ้ทำไมมีลูกเชื่อมด้วยตัวหนึ่งไอ้ช่างมันเถอะนะ โอเค เดี๋ยวผมไอ้ villager เด็กตัวนี้นี่คืออันเดียวนะครับผมแม่งมัน มึงไม่ควรจะมาอยู่ข้างในนี้ลูกออกมาออกไปออกไป นะครับ นี่นะ เดี๋ยว อย่างนี้นะครับ ไม่มีใครเห็นไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมโอเคเราก็จะได้รูปร่างลักษณะอย่างนี้มานะครับ เมื่อ ใส่ name tag ให้ซอมบี้เรียบร้อยมันก็เป็นการการันตีว่าซอมบี้จะไม่หายไปแล้วนะครับ มาบนแพลตฟอร์มตรงนี้นะครับ ให้เราวาง หีบนะครับผม ตรงนี้นะครับแล้วก็วาง hopper ข้างบนหีบนะครับ แล้วก็4อันที่เหลืออย่างนี้เลยนะครับผมเสร็จแล้วก็ทิ้ง นะครับ แล้วก็วางรั้วนะครับข้างๆข้างบนอย่างนี้นะครับผม ให้ครอบแพลตฟอร์มทั้งหมดนะครับ อย่างนี้ อย่าง นี้เลยนะครับผมอย่างนี้ แล้วก็ให้เอารั้วมาวางตรงกลางของ hopper นะครับ2อันขึ้นชี้ขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็จะได้ รูปร่างลักษณะเป็นอย่างนี้มานะครับผม โอเคใครตามไม่ทันก็กลับไปดูใหม่นะครับกลับไปดูใหม่ <laughs> โอเคนะครับ ทีนี้เราก็เอาป้ายของเรานะครับผม แปะไว้ตรงเสาตรงนี้นะครับ อันบนนะอันบนนะครับ แปะให้รอบ4ทิศเลยนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้นะก็จะได้รูปร่างลักษณะอย่างนี้มานะครับผมแล้วก็แปะอีกอันนึงนะครับผมจะเล็งไปตรงขอบของป้ายนะครับ แบบตรงนี้นะครับ ตรงนี้เพื่อกดตึ๊บ โอ้ยล่วง วางป้ายอาจจะทริกกี้นิดนึงนะครับ ต้องดูดีๆ อย่างนี้นะครับผม เล็งดีๆนะครับเล็งดีๆ ปุ๊บเราก็จะได้ลักษณะป้ายลอยมาแบบนี้นะครับ1จุดนะครับแล้วก็ให้เอาลาวาเนี่ยวางไว้ตรงนี้นะครับผมไม่ต้องห่วงว่าป้ายมันจะไหม้นะป้ายมันจะไม่ไหม้นะครับผม เราก็จะได้รูปร่างลักษณะอย่างนี้นะครับตรงนี้คือจะเป็นที่ที่โกเลมจะเกิดแล้วก็ตายแล้วก็ drop iron นะครับผม โอเคนะครับแล้วก็ต่อไปถังน้ำนะครับ2อัน เรานี่ใช้ไปแล้วนะครับ วางตรงขอบนะครับ2ขอบอย่างนี้1แล้วก็2นะครับอย่างนี้ นี่โกเลมมันก็จะไหลมาตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะโดนลาวาไหม้ตายนะครับเราสูง2บล็อกนะเราเลยไม่โดนแต่โกเลมมันสูง3บล็อกมันจะโดนไหม้นะฮะ แล้วก็ปุ๊บ นี่คือเสร็จนะครับผมนี่คือเสร็จเรียบร้อยนะครับใครตามไม่ทันตรงไหนก็ย้อนกลับไปดูนะครับผมแล้วก็ วิธีการเปิดใช้งานก็คือการ วาง redstone torch ตรงนี้1ชิ้นนะครับข้างๆ piston ตรงนี้นะครับปุ๊บ piston ก็จะทำการดีด ซอมบี้ขึ้นไปนะครับผมพอซอมบี้ villager เห็นซอมบี้ปุ๊บเนี่ย villager ก็จะกลัวนะครับกลัวแล้วมันก็จะทำการ spawn golem ขึ้นมานะครับผมซึ่ง ถ้าเราสร้างแบบว่าให้มันอยู่ต่ำกว่านี้นะครับผม golem จะมาเกิดตรงพื้นแทนนะครับผมซึ่ง มันไม่ใช่อะไรที่เราต้องการนะครับเราถึงได้สร้างให้มันสูงขึ้นหรือว่าสร้างตรงทะเลนะครับผมเพื่อที่จะไม่มีพื้นที่ตรงนี้รอบๆให้โกเลมได้เกิดนั่นเองนะครับแล้วโกเลมก็จะต้องถูกจำกัดให้เกิดแค่บนนี้นะครับไหลลงลาวาไปตายนั่นเองนะครับผม เราก็เอากระจกนะครับผมถ้าเกิดมีกระจกเหลือนะครับก็ สร้างแพลตฟอร์มขึ้นอย่างนี้นะครับผม ขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ วางบันไดนะครับ8ชิ้น นี่ เพื่อที่จะเอาไว้ขึ้นไปเก็บ ไอเหล็กนะครับผมก็จะได้รูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับตรงนี้สามารถทุบออกได้เลยนะครับนี่ ตรงนี้สามารถทุบออกได้นะครับนี่ ก็จะได้ฟาร์มเหล็กแบบง่ายๆนะครับผมไม่ยากไม่ซับซ้อนเลยแบบโคตรง่ายนะครับของก็ใช้ไม่เยอะนะครับผม ก็นี่เลยนะครับผม ฟาร์มเหล็กนี้จะฟาร์มเหล็กได้ประมาณ300นะครับต่อ1ชั่วโมงประมาณนะครับแล้วแต่การเกิดด้วยอะไรด้วยนะครับผม แล้วแต่การอยู่ในพื้นที่หรือไม่อยู่นะแต่ถ้าเกิดมายืน AFK ไว้ก็ต่ำๆก็จะประมาณ300นะครับต่อ1อันนะครับผมคุณสามารถสร้างแบบนี้อีกอันนึงวางไว้ข้างๆก็ได้นะครับผมแล้วก็ วางไว้ให้มันเกิดไปเรื่อยๆนะมันก็จะเพิ่มเป็น600ต่อชั่วโมงอะไรอย่างงี้นะมันก็ได้เหมือนกันนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับทั้งหมดของไอ้เจ้า เหล็กฟาร์มเหล็กอันนี้แล้วนะขอโทษนะตอนนี้แม่งผมอาจจะตี 4:30แล้วผมเบลอนิดนึงนะโอเคนี่คือทั้งหมดของฟาร์มเหล็กนี้นะครับผมก็สามารถเอาไปสร้างด้วยกันได้นะครับแล้วก็เครดิตของอันนี้ก็คือได้มาจาก Shulkerscraft นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ช่องกับลิงก์วิดีโอของเขาไว้ให้นะครับสำหรับคนที่ดูแล้วอาจจะไม่เข้าใจที่ผมพูดนะไปดูเขาสร้างเนี่ยเขาทำไว้ดีกว่าเยอะเลยนะครับผมโอเคนะ เดี๋ยวก่อนจากไปนะเดี๋ยวผมพาไปดูในโลก hardcore หลักสักนิดหนึ่งนะครับว่าผมสร้างของผมเนี่ยไว้ยังไงซึ่งก็คือจริงๆก็เพิ่งสร้างเสร็จเลยเหมือนกันนะครับผมแต่แบบ ยังไงเดีย อัดคลิปที่จะสร้างตรงนี้เหมือนกันนะแต่ว่าแม่ง <laughs> ลากซอมบี้ไปตาย4ตัวผมก็เลยแบบช่างแม่งไปสร้างในโลกไอ้นั้นแทนให้ดูแทนแล้วกันนะครับผม นี่เลยนะครับอันนี้คือเหล็กผมเพิ่งเก็บมานะครับเหล็กผมเพิ่งเก็บมานะก็ตอนแรกมีแค่อันนี้เดียวนะครับแต่มันรู้สึกว่าจะเริ่มผลิตช้าก็เลยต้องสร้างอีกอันหนึ่งนะครับผม สามารถสร้างยังไงก็ได้นะครับผมเป็น เชสมาต่อกันหรือว่าจะสร้างเป็นรางน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่เลยนะครับผม ก็เอาไปประยุกต์ใช้กันเองนะครับคือจริงๆอาจจะสร้างสัก4อันแหละนะครับอีก2อันตรงนี้นะครับให้มารวมกันตรง กล่องนี้นะครับแต่แบบคือแค่นี้ก็ปวดหัวมากแล้วนะครับพูดตรงๆแม่ง ที่เนี่ยปวดหัวจัดคือถึงขนาดผมสร้างมันไม่เท่ากันอะ แม่งแบบอันนึงอันนี้ที่เพิ่งสร้างใหม่นะไม่สูงกับบล็อกหนึ่งนะครับผมบอกตรง ซึ่งผลผลิตก็ถือว่าโอเคนะมันทำให้ผมสร้าง beacon อันนี้ได้นะครับจากฟาร์มเหล็กอันนั้นแค่อันเดียวนะครับผมก่อนที่ผมจะสร้างอันที่2นะครับโอเคนะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมอย่าลืมไป check out ช่อง Shulkerscraft ด้วยนะครับเป็นเครดิตเขาสอนสร้างหลายๆอย่างมากเลยผมก็จะก๊อปเข้ามา สอนเป็นภาษาไทยให้แล้วกันเนอะนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ see you ครับ